นี่ฝักข้าวโพด ข้าวโพดประมาณ 80 มื้อครับ เดี๋ยวฝักใหญ่ อันนี้เป็นข้าวโพดหลังนานะครับ ปลูกหลังนา ระยะปลูกนี่เมตรหนึ่งนะครับ เป็นระบบร่องคูครับ ใส่ให้น้ำแบบน้ำหยดนะครับ ฝักงามนะครับ สูงนะครับ แต่สิบ่สูง กำลังเป็นฝัก ในยังบ่ทันเต็มนะครับ ส่ำนี้ครับ สำหรับแปลงนี้ประมาณ 70 มื้อครับ แปลงนี้ ไปเฮ็ดข้าวโพดบด อาหาร บดเป็นข้าวโพดหมักครับ แปลงนี้นะครับ ครับ ฝักใหญ่นะครับ ปีนี้มันอากาศหนาวแฮงครับ อากาศหนาวเลยเฮ็ดให้ข้าวโพดนี่อายุมันยืดขึ้นไปนะครับ ปกตินี่ 80 มื้อนี่ใกล้สิได้หยุดให้น้ำแล้วครับ แต่ว่าปีนี้อากาศมันหนาวครับ มันคล้ายๆแบบว่าช่วงอายุมันยืดไปนะครับ ปลูกทั้งหมดสามรุ่นนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรก อันนี้เป็นรุ่นที่สอง แปลงนี้เป็นรุ่นที่สอง แล้วแปลงเพียงนั้นเป็นรุ่นที่สามนะครับ แปลงนั้น แปลงนี้ผมสิขายฝัก ขายเป็นข้าวโพดแห้งนะครับ ขายเป็นมันในข้าวโพดแห้ง สำหรับแปลงนี้ แปลงนี้ผมสิเฮ็ดเป็นข้าวโพดบดครับ ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งครับ คิดว่าน่าจะได้บดนะครับ บดเป็นข้าวโพดหมัก ให้งัวส่งฟาร์มนะครับ ราคาก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดนะครับปีนี้ <coughs> สองฝัก นี่นะครับ ติดแอร์ออกมาครับ ต้นใดที่มันงามแฮงอะ ติดแอร์มานำครับ เบิ่งไปทางพุ้น นี่ สูงนะครับ ส่ำหัว ผมสูงนี่ 175 นะครับ ข้าวโพดนี่ส่ำหัวผมเลย ต้องลองเบิ่งผลผลิตนะครับ เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ